เฮ้ยพี่ภูมิเลิกใช้ Canon แล้วเหรอนะครับไม่ใช้ Canon แล้วเหรอไปไปเปลี่ยนไปใช้ Sony เหรอวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ ดีทุกคนด้วยนะครับพบกันอีกแล้วนะครับก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกไปเลยว่าสำหรับทุกคนเลยนะครับที่คอมเมนต์หรือว่าส่งข้อความเข้ามาถามนะครับบางข้อความที่ภูมิไม่ได้ตอบนะครับไม่ใช่ว่าไม่ไม่ใช่ว่าไม่ตอบนะครับคืออยากตอบทุกคนนะครับบางคนแบบผมเข้าไปแล้วแล้วข้อความมันเด้งออกนะมันไม่สามารถตอบได้ทุกคนนะครับเดี๋ยวผมมาทำคลิปบอกเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่ภูมิทำคลิปแรกไปนะครับแล้วก็ไปทำคลิปที่ถ่ายรูปกันนะครับแล้วก็ใช้กล้อง Sony เอ เจ็ด Mark สาม นะครับทุกคนก็เลยถามกลับมาแล้วว่าเฮ้ยพี่ภูมิเลิกใช้ Canon แล้วเหรอนะครับไม่ใช้ Canon แล้วเหรอไปไปเปลี่ยนไปใช้ Sony เหรอจริงๆแล้วอ่าผมต้องขอออกตัวก่อนเลยนะว่าผมไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญหรือว่าผู้ที่มีความรู้ด้านเรื่องกล้องนะครับเป็นเพียงแค่คนหนึ่งครับที่ใช้กล้องได้ใช้กล้องทำงานได้อีกคนหนึ่งนะครับก็คือศึกษาทั่วไปเหมือนกันนะครับไม่ได้มีความรู้ลึกอะไร การใช้งานนะครับผมก็ยังใช้งานได้ไม่ละเอียดเท่าไหร่นะแต่ว่าก็พอที่จะรับรู้ได้นะครับเหมาะกับการใช้งานของตัวภูมิเองหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark สาม นะครับนี่ทุกคนคงรู้จักมันดีนะเพราะมันออกมาได้นานแล้วนะครับนานประมาณหนึ่งนะครับที่ทุกคนยังใช้อยู่แล้วราคาก็ยังสูงอยู่นะครับแต่ว่ามันก็เป็นคือหลายคนก็บอกว่าเจ้ากล้อง Sony เอ เจ็ด Mark สาม เนี่ยเป็นกล้องที่ดีมากนะครับดีมากๆเลยนะซื้อมาใช้คุ้มแน่นอนนะครับต้องขอบอกงี้ก่อนนะครับคุ้ม คุ้มยังไงนะครับ อาจจะเป็นช่างภาพอาชีพนะครับถ้าซื้อมาทำงานเกี่ยวกับถ่ายภาพอะไรก็อาจจะคุ้มนะครับเป็นกล้องที่คุ้มเพราะว่ามันเป็นกล้องอ่าเซนเซอร์ full frame นะครับแล้วก็เป็นขนาดที่เล็กนะครับเป็นกล้องรุ่นใหม่เป็น mirrorless นะครับเป็นขนาด full frame ที่เล็กแล้วก็มีน้ำหนักที่เบาก็สามารถเอาไปใช้งานอย่างสะดวกนั่นเองนะครับอาจจะเป็นคุ้มในด้านนั้นหรือเปล่านะแล้วไฟล์มันก็ค่อนข้างที่จะดีหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะเพราะว่าส่วนมากภูมิจะเน้นมาทำวิดีโอส่วนถ่ายภาพอ่าเมื่อก่อนภูมิจะใช้ Canon ซึ่งมันก็สามารถใช้งานได้ดีอยู่แล้วนะครับคราวนี้ผมจะมาตอบคำถามสำหรับคนที่ถามว่านะครับเจ้าตัว เอ เจ็ด Mark สาม เนี่ย Sony เนี่ยเราซื้อมาทำอ่า YouTube เนี่ยเอามานั่งอัดถ่ายอย่างเงี้ยมันสะดวกไหมหรือว่ามันเหมาะไหมแล้วก็คุ้มกับราคาไหมนะครับ ภูมิขอตอบงี้เลยดีกว่าคลิปที่ภูมิอัดอยู่ตอนนี้ภูมิใช้มือถือนะครับภูมิก็ยังใช้มือถืออยู่นะครับไม่เอาไม่เอากล้องไปตั้งถ่ายเพราะอะไรนะครับส่วนหนึ่งเลยนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ไม่ดีนะครับแต่ว่าการใช้งานของเราการตอบโจทย์ของเรามันมันไม่ได้นะครับคือว่าการที่เราจะนั่งพูดหน้ากล้องแบบนี้หนึ่งคือเราต้องเห็นหน้าเรานะครับมันจะสะดวกกว่าหรือว่าคนที่เชี่ยวชาญหรือชำนาญแล้วอาจจะใช้ได้นะครับไม่ไม่เป็นไรแต่ว่าสำหรับมือใหม่รวมไปถึง มืออาชีพก็แล้วแต่นะครับ บางคนที่จะให้สะดวกสุดก็คือการตั้งกล้องแล้วก็สามารถอ่า flip จอมาด้านหน้า และอีกอย่างหนึ่งคือเจ้าตัว Sony เอ เจ็ด Mark สาม ตัวนี้มันไม่สามารถ flip จอมาด้านหน้าได้นะครับ คือมันก็จะ flip ขึ้นลงได้ธรรมดานะครับ นี่เดี๋ยวผมทำให้ดู มันก็จะสามารถ flip จอได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะ flip จอได้แค่นี้นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะทิ้วลงนะฮะ ทิ้วลงแล้วก็ขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เรามองถ่ายแบบนี้ได้นะครับ แค่นี้เอง แต่ว่ามันไม่สามารถพลิกมาด้านหน้าได้นะครับ ตัวเก่าของภูมิที่ภูมิใช้อยู่นะครับ มันเป็นอ่าเจ้า Canon นะครับ นี่ เจ็ดสิบเจ็ด ดี คือตัวนี้มันดีตรงที่มัน flip จอมาได้นะครับ นี่มัน flip จอมาด้านหน้าอย่างนี้ได้เลย มันค่อนข้างที่สะดวกนะ ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรูปหรือว่าจะเป็นการอัดวิดีโอนะ แต่ถือเซลฟี่มันก็คงไม่สะดวกอยู่ดี เพราะว่าขนาดมันก็ไม่ได้ ขนาดมันไม่ได้เล็กนะ มันใหญ่ถือว่าใหญ่อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หนักมาก แต่ว่าถือนานๆก็เอาเรื่องเหมือนกันนะทุกคน ถ้าถามภูมิอ่าถ้าถามภูมินะครับ ผมคิดว่าถ้าจะสะดวกสุดก็คงจะเป็นมือถือของเราครับ เพราะว่าคุณภาพวิดีโอหรือว่ามือถือของเราทุกวันนี้พัฒนาแล้วก็พอที่จะใช้ได้ในการทำสื่อออนไลน์บน โลก YouTube ของเรานั่นเองนะ หรือว่าจะเป็นยูทูบเบอร์ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับกล้อง เอ เจ็ด Mark สาม นะครับที่ภูมิเอาไปใช้นะครับ ส่วนมากถ้าเกิดจะให้เลือกใช้ผมก็คงเอาไปใช้ถ่ายรูปจะดีกว่านะ เพราะว่ามันสวยนะ สีมันก็ค่อนข้างที่จะ จัดจ้านดีนะครับ แต่ว่ามันอยู่ที่คนชอบด้วยนะ แล้วก็การใช้งานของแต่ละคนด้วยนะครับ หากคนบางคนก็ชอบสีของ Canon ในการถ่ายรูปนี้นะ ไฟล์มันออกมาประมาณประมาณนี้ก็แล้วแต่เขานะครับ เพราะว่าภูมิส่วนมากก็ถ้าถ่ายมาแล้วเราชอบแล้วก็ แบบชอบหรือว่าลูกค้าชอบมันก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มันก็จบที่ตรงนั้นแล้วอ่ะวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องให้ผมด้วยนะครับ ไว้โอกาสหน้าจะมีคลิปวิดีโอดีๆมาให้ทุกคนได้ชมกันอย่างแน่นอนนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดเวลานะครับ ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะ ช่วงนี้เกิดไวรัสโควิดก็ป้องกันด้วยนะครับ ใส่แมสออกไปข้างนอกนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ